เครื่องตัดหญ้านะ นี่อะไหล่มอเตอร์ไซค์นี่ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ <coughs> ผมเดินเข้ามาด้านในตรงนี้ก็จะมีทางโค้งตรงนี้นะท่านผู้ชม ก็ให้เดินแนะนำให้ท่านผู้ชมเดินอ้อมๆนะครับเดินอ้อมๆแล้วก็เดินมารอบๆข้างนะ ก็จะเจอพวกเครื่องมือนี่เยอะเลย เพราะเขาจัดริมไว้ตรงด้านข้างนะครับ นี่ซิงค์ <coughs>
สามแพ็คร้อยครับ
เนี่ย
มีสามสิบสี่สิบสิบแปดยี่สิบแล้วก็ยี่สิบสี่ยี่สิบแปด
เครื่องมือ พวก เครื่องสูบน้ำนะ